เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่ เก้าสิบห้า ประกาศข่าวดี แพทย์หญิงเห็นว่าคู่รักหนุ่มสาวคู่นี้มีความสัมพันธ์ที่ดีจึงกล่าวว่าขึ้นระวังอย่าให้เหนื่อยอย่าเคลื่อนไหวมากหลีกเลี่ยงการทำอะไรหนักๆโดยเฉพาะสภาพอากาศแบบนี้อย่าโดนความเย็นในสภาพอากาศหนาวๆพูดสั้นๆคือต้องดูแลดีๆรอให้ผ่านสามเดือนแรกไปก่อนให้เด็กคงที่ถึงจะปลอดภัยมากขึ้น ส่วนเรื่องอาหารการกินเอาตามฐานะทางบ้านได้เลยอยากกินอะไรก็กินถ้ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนก็เป็นเรื่องปกติของการตั้งครรภ์ไม่ต้องกังวลทำตัวตามสบายแค่อารมณ์ดีเข้าไว้ก็พอแล้ว เย่ชูและเจ้าเหวินเทาต่างตั้งใจฟัง แพทย์หญิงเตือนอีกนิดหน่อยจากนั้นจึงให้พวกเขากลับไปและสุดท้ายยังไม่ลืมที่จะเตือนว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์นะคะ เย่ชูหน้าแดงรีบกล่าวขอบคุณคุณหมอก่อนจะดึงเจ้าเหวินเทาออกไปอย่างรวดเร็ว ภรรยาคุณเดินช้าหน่อยคุณหมอบอกแล้วว่าจะเคลื่อนไหวมากๆไม่ได้ทำไมคุณถึงเดินเร็วแบบนี้เจ้าเหวินเทารีบกล่าว ตอนนี้เย่ชูชูจึงรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยคนที่เป็นแพทย์หญิงเปิดกว้างขนาดนี้เลยเหรอถึงได้พูดตรงๆออกมาแบบนี้น่าอายจริงๆเจ้าเหวินเทาหัวเราะออกมาคนเขาเป็นหมอเห็นเรื่องแบบนี้มาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วอีกอย่างก็เป็นเพราะถูกชะตากับพวกเราถึงได้เตือนเยอะขนาดนั้นไม่ต้องอายหรอกจริงสิภรรยาคุณหิวไหมอยากกินอะไรหรือเปล่า ฉันยังไม่หิวไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้ามาในตัวอำเภอพวกเราไปบ้านพี่สาวใหญ่หรือบ้านพี่สาวห้าดีไหมคะเย่ชูชูถาม พวกเขามาถึงตัวอำเภอย่อมต้องไปเยี่ยมพี่สาวทั้งสองอยู่แล้วเจ้าเหวินเทานำผักใบเขียวและเนื้อมาด้วยของเหล่านี้เตรียมไว้ให้พี่สาวทั้งสอง คุณอยากไปบ้านไหนล่ะเจ้าเหวินเทาถาม เย่ชูชูมองฟ้าเวลานี้พี่สาวห้ายังไม่เลิกงานสินะคะงั้นพวกเราไปบ้านพี่สาวใหญ่ก่อนขากลับค่อยไปบ้านพี่สาวห้าก็แล้วกัน ได้สิเจ้าเหวินเทายิ้มขณะประคองภรรยาขึ้นรถจากนั้นขับรถสามล้อเครื่องยนต์ไปบ้านพี่สาวใหญ่เจ้า มีเพียงพี่สาวใหญ่เจ้าคนเดียวที่อยู่บ้านพี่เขยไปทำธุระในเมืองแม่ยายตามไปเยี่ยมญาติเด็กๆก็ถูกพาไปด้วยถึงอย่างไรก็เป็นเรื่องยากที่จะแวะเวียนไปสักครั้งจึงต้องพาไปรู้จักผู้คน วันนี้สามีของพี่สาวใหญ่ไปประจำการที่กรมทรัพยากรน้ำตอนค่ำถึงจะกลับมา พวกเธอสองคนไปไงมาไงล่ะเนี่ยเข้ามาในบ้านเร็วพี่สาวใหญ่เจ้าได้ยินเสียงด้านนอกเปิดประตูออกมาก็เห็นน้องชายและน้องสะใภ้จึงเรียกให้ทั้งสองคนเข้ามาในบ้านอย่างมีความสุขจากนั้นหยิบน้ำตาลทรายแดงมาต้มเป็นน้ำหวานจากน้ำตาลทรายแดง พี่สาวใหญ่ไม่ต้องหรอกค่ะพวกเราไม่ใช่คนนอกสักหน่อยเย่ชูชูกล่าวด้วยรอยยิ้ม พี่สาวใหญ่เจ้าต้มน้ำหวานจากน้ำตาลทรายแดงสองถ้วยหนึ่งถ้วยให้น้องสะใภ้อีกหนึ่งถ้วยให้น้องชายจากนั้นจึงถามน้องชายอากาศหนาวขนาดนี้ทำไมถึงได้พาชูชูมาล่ะ เจ้าเหวินเทากล่าวด้วยรอยยิ้มพี่สาวใหญ่ผมพาชูชูมาหาหมอน่า พี่สาวใหญ่เจ้ามองไปยังน้องสะใภ้อย่างมีความสุขชูชูมีแล้วเหรอ ค่ะเย่ชูชูพยักหน้าด้วยความเขินอาย เจ้าเหวินเทากล่าวอย่างเคร่งขรึมหนึ่งเดือนกว่าแล้วด้วย ชูชูหมอว่ายังไงบ้างพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าวด้วยความยินดียิ่ง เย่ชูเขินจึงให้เจ้าเหวินเทาพูดเจ้าเหวินเทาจึงทวนคำพูดของแพทย์ไปหนึ่งรอบ พี่สาวใหญ่เจ้าได้ยินว่าหนึ่งเดือนกว่าแล้วแต่ทั้งสองเพิ่งจะทราบว่าท้องซึ่งนั่นก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายแต่อย่างใดถึงอย่างไรทั้งสองก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน หล่อนจึงย้ำว่าก่อนหน้านี้ก็ช่างมันเถิดทีหลังก็ใส่ใจหน่อยหมอเตือนได้ครอบคลุมมากฟังไว้นะ พี่สาวใหญ่ฉันอยู่บ้านก็ทำแต่อาหารเย่ฉูพยักหน้าด้วยรอยยิ้มกล่าวเคล้ารอยยิ้มอีกว่าใช่แล้วพี่สาวใหญ่พี่สะใภ้สี่ก็มีแล้วนะคะฉันได้ยินพี่สะใภ้สี่บอกว่าสองเดือนกว่าแล้ว จริงเหรอนี่ก็มีความสุขเป็นสองเท่าเลยนะสิครอบครัวของพวกเราจะมีเด็กๆเพิ่มมาอีกสองคนแล้วพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าวด้วยรอยยิ้มเดือนของพวกเธอไล่เลี่ยกันถึงตอนนั้นก็เกิดตามๆหลังกันมาเลยฉันจะเก็บไข่ไก่ให้พวกเธอมากขึ้นนะ พี่สาวใหญ่ไข่ไก่ในหมู่บ้านก็หาซื้อได้ที่บ้านหลี่เฉียจืออยากได้ไข่ไก่กี่ฟองก็ได้จะมาให้พี่สาวใหญ่เก็บไข่ให้พวกเราทำไมกันพี่สาวใหญ่เก็บไว้กินเองเถอะเจ้าเหวินเทาสายหน้าพลางกล่าว พี่สาวใหญ่มีลูกสี่คนแค่ของตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วจะให้มาช่วยเขาได้อย่างไร พี่สาวใหญ่เก็บไข่ไว้ให้น้องชายตัวเองมันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าวด้วยรอยยิ้ม มาถึงแล้วก็ย่อมต้องอยากรับประทานอาหาร ตอนเที่ยงพี่สาวใหญ่เจ้าจึงห่อเกี๊ยวสองแบบคือไส้เนื้อแกะกับขึ้นฉ่ายและไส้ไข่กับผักใบเขียว ผักใบเขียวเป็นของที่เจ้าเหวินเทานำมาจากนั้นคลุกกับยำไชเท้าฝอยเปรี้ยวหวานคู่กับกระเทียมหอมสุดๆไปเลย เย่ฉูไม่ชินกับกลิ่นเนื้อหมูแต่เธอชอบรับประทานเนื้อแกะไม่รู้ว่าเป็นเพราะมีลูกหรือไม่จึงรับประทานไปสองถ้วยใหญ่ เธอกินเกี๊ยวไส้เนื้อแกะกับขึ้นฉ่ายหนึ่งถ้วยไส้ไข่กับผักใบเขียวหนึ่งถ้วยทั้งยังดื่มน้ำซุปอีกครึ่งถ้วย การรับประทานแบบนี้ทำให้เจ้าเหวินเทาเงยหน้าขึ้นมามองบ่อยๆเพราะเขากังวลว่าภรรยาของเขาจะอิ่มเกินไป เย่ชูชูกลอกตามองเขาตอนนี้ไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวแล้วเธอแค่กินเยอะนิดหน่อยจะมองแบบนี้ทำไมกันถ้าไม่รู้คงคิดว่าไม่อยากให้เธอกิน กินไปเถอะพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าวด้วยรอยยิ้มฉูฉูเรื่องที่ท้องแล้วเธอเองก็ต้องสนใจไว้นะแต่ก็อย่าเป็นกังวลให้มันมากเกินไปถึงยังไงก็อย่าไปคิดมากอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นแม้จะบอกว่าตั้งครรภ์สิบเดือนแต่มันก็จะผ่านไปอย่างราบรื่น พี่สาวใหญ่เจ้ากล่าวถึงประสบการณ์เย่ชูจึงพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม เรื่องท้องก็แล้วแต่คนบางคนไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยราวกับไม่ได้ท้องบางคนก็แพ้ท้องจนไม่ไหวกินอะไรเข้าไปก็อ้วกหมดมีปฏิกิริยารุนแรง ดังนั้นเธอก็อย่าไปฟังคนอื่นยึดตามร่างกายของตัวเองเป็นหลักพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าว ค่ะฉันเข้าใจแล้วเย่ฉูฉูพยักหน้ายิ้ม พี่สาวใหญ่เจ้ากล่าวอีกว่านี่เป็นลูกคนแรกของพวกเธอไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ทั้งนั้นเธอไม่ต้องแบกรับภาระทางใจนี่ไม่ใช่แค่การคลอดเพียงครั้งเดียวเสียหน่อยตระกูลเจ้าของพวกเราไม่เหมือนกับตระกูลอื่นตระกูลของเราจะลูกชายหรือลูกสาวก็มีค่าเท่ากันหมด เย่ฉูยิ้มคำพูดนี้ถูกต้องคุณพ่อเจ้าและคุณแม่เจ้าปฏิบัติต่อหลานชายและหลานสาวอย่างเท่าเทียมไม่เคยปฏิบัติต่อหลานสาวในทางที่ไม่ดี โดยเฉพาะซานหยาและซื่อหยาของครอบครัวพี่สี่เจ้าคุณแม่เจ้าแอบเอ็นดูมากกว่านิดหน่อยด้วยประเด็นสำคัญก็เป็นเพราะพี่สะใภ้สี่เจ้าดูถูกลูกสาวมากเกินไป หัวข้อแบบนี้เจ้าเหวินเทาพูดแทรกไม่ได้จนกระทั่งตอนนี้จึงได้กล่าวว่าที่พี่สาวใหญ่พูดมาถูกต้องหมดเลยล่ะภรรยาคุณอย่ากดดันนะอย่าไปสนใจพี่สะใภ้สี่ตระกูลเจ้าของพวกเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยคุณดูพ่อกับแม่สิพวกเขารักพี่สาวใหญ่กับพี่สาวห้ามากขนาดนั้นสมัยก่อนมีคนจำนวนไม่น้อยในหมู่บ้านอยากมาเกี่ยวดงด้วยแต่พ่อแม่มีสายตาเฉียบแหลมไม่ตอบรับสักคนเลย พี่สาวใหญ่เจ้าดุด้วยรอยยิ้มยังจะแซวฉันกับพี่สาวห้าของนายอีกเหรอ แต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยคำพูดนี้ไม่ผิดสักนิดเดียวพ่อแม่ของหล่อนปฏิบัติกับหล่อนและน้องสาวห้าอย่าไร้ที่ติสมัดยอนั้นถ้าพวกน้องชายรับประทานอะไรพวกหล่อนที่เป็นพี่สาวน้องสาวก็จะได้รับประทานด้วยเช่นการเรียนหนังสือพวกหล่อนที่เป็นพี่สาวน้องสาวก็ได้เรียนเช่นเดียวกัน ไม่เหมือนลูกสาวบ้านอื่นที่ต้องทำงานตั้งแต่เด็กจนโตได้รับประทานน้อยที่สุดแต่ทำงานมากที่สุดแต่งงานออกไปครอบครัวฝ่ายหญิงยังต้องให้สินเดิมเจ้าสาวด้วยหลังจากแต่งงานแล้วยังต้องถูกสูบเลือดสูบเนื้อต่ออีก เย่ชูแย้มยิ้มขณะฟัง หลังจากรับประทานอาหารเสร็จจึงคุยกันต่ออีกสักพักพี่สาวใหญ่เจ้าเห็นท้องฟ้าเริ่มมืดลงจึงบอกให้พวกเขาไปเยี่ยมพี่สาวห้าเจ้าบ้าง เยี่ยมเสร็จแล้วก็กลับเถอะนี่ก็เย็นมากแล้วเดินทางระวังกันด้วยนะพี่สาวใหญ่เจ้าเดินมาส่งพวกเขาพร้อมกล่าวเตือน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ